เยอะมากเลยอ่ะเพิ่งเคยมาที่อย่างเงี้ยเนี่ย
คืออยากวิ่งบ้างนะแต่ว่าคือค่ะ เฮ้ยคุณลุงตรงนั้นทำอะไรอยู่อ่ะ
เฮ้ยไปถามไหม
ไปสิ
คุณลุงทำอะไรอยู่คะ
เออก็ต้นไม้ต้นเนี้ยมันเหี่ยวละกว่าจะโตมาได้มันก็ใช้เวลาหลายสิบปี รู้ไหมว่าโลกร้อนอ่ะเพราะมนุษย์นะเนี่ย ไม่หันมาช่วยกันปลูกต้นไม้เลย
สาเหตุของโลกร้อน สาเหตุของโลกร้อนก็ง่ายๆ คือ มนุษย์ปล่อยก๊าซที่ทำให้โลกเราอุ่นขึ้น ซึ่งมันเกิดจากหลายอย่าง เช่น หนึ่ง การเผาไหม้เชื้อเพลิง พวกเราใช้เชื้อเพลิงอย่างฟอสซิล น้ำมัน ถ่านหิน และก๊าซธรรมชาติในการขับรถ ผลิตไฟฟ้า หรือทำอุตสาหกรรมต่างๆ มันจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำให้โลกร้อนขึ้น สอง การตัดไม้ทำลายป่า เมื่อเราเผาป่าหรือตัดไม้เยอะๆ มันจะทำให้ต้นไม้ไม่สามารถดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ ดังนั้นก๊าซคาร์บอนก็จะลอยไปในอากาศทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น สาม การเกษตรกรรมและการเลี้ยงสัตว์ การปลูกพืชหรือเลี้ยงสัตว์บางชนิดก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาเช่น ก๊าซมีเทนจากสัตว์ทำให้โลกร้อนขึ้น สี่ การใช้พลังงานในอุตสาหกรรม พวกโรงงานต่างๆ ก็ปล่อยก๊าซที่ทำให้โลกร้อนเช่นกัน เช่น การผลิตเหล็ก ซีเมนต์ หรือพวกสารเคมีต่างๆ ทั้งหมดนี้ทำให้โลกเราร้อนขึ้นเรื่อยๆ เพราะก๊าซทำให้เกิดความร้อนจากดวงอาทิตย์ติดอยู่ในโลกไม่สามารถหนีออกไปได้
เราต้องทำยังไงให้ต้นไม้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเหรอคะคุณลุง
เนี่ยก็ต้องหันมาช่วยกันปลูกต้นไม้ทำให้โลกอ่ะกลับมาเย็นเหมือนเดิมให้ต้นไม้มัน อิ่มฟู
อ๋อ
เนี่ย เดี๋ยวนี้ต้องหันมาช่วยกันปลูกต้นไม้นะ เนี่ยพอปลูกแล้วมันก็จะ สวยงามงอกงามยิ่งตั้งใจดอกไม้มันก็ยิ่งเบ่งบานงอกขึ้นงอกผลงอกงามออกมา แถมยังช่วยลดโลกร้อนอีกเดี๋ยวมันช้ำ
โอ้ยโทษค่ะลุง
เออ
โอ้สดชื่นมากเลยเวลา
ปลูกดีๆนะ
รู้สึกดีจังเอ้ยป้ลูกต้นไม้แล้วลมเย็นเย็น
ได้ปลูกต้นไม โอ้
ใช่เออ
รู้สึกว่าโลกเย็นขึ้นเลย
พอปลูกแล้วเห็นไหมดอกไม้มันงามแค่ไหนถ้าเราตั้งใจปลูกมันจะรู้สึกชื่นใจไหมล่ะ อืม
ที่สุด
จะสูตรทำไมดอกนี้ไม่มีกลิ่น